สวัสดีนักเรียนทุกคนนะครับ วันนี้ เราจะมาขึ้นเรื่องใหม่กัน นั่นก็คือเรื่องของอิทธิพลของภาษาต่างประเทศ ที่มีผลต่อภาษาไทย หรืออิทธิพลของภาษาต่างประเทศที่เกี่ยวข้องกับภาษาไทย นะครับ ก่อนที่เราจะไป ไปดูอิทธิพลของแต่ละแต่ละภาษาที่เกี่ยวข้องกับภาษาไทย ให้นักเรียนดูสไลด์นี้ก่อน อ่ะ สไลด์ขึ้นมาแล้วนะ ในสไลด์นี้เขาเขียนว่า Inkjet Print ยี่สิบสี่ ชั่วโมง นักเรียนเห็นไหมว่ามันมีคำ อะไรที่มันไม่ใช่ภาษาไทยแท้บ้าง เออ มีคำไหนบ้างที่นักเรียนคิดว่าไม่ใช่คำภาษาไทยเอาเอาเกินเกินเกิน คำแรกเลยนะคือก็คือคำว่า inkjet ใช่ไหมอ่ามีคำว่า inkjet อันที่สองมีคำว่า print เนาะมีคำว่า print ส่วนภาษาอังกฤษไม่ต้องไปดูมันเพราะว่าเราไม่ได้เราไม่ได้จะเอาคำภาษาอังกฤษอยู่แล้ว เราเอาคำภาษาไทยเนาะอ่ะคำภาษาไทยที่เกี่ยวข้องกับภาษาต่างประเทศเนาะอ่ะมีคำว่า inkjet หนึ่งคำมีคำว่า print หนึ่งคำเป็นคำจากภาษาอะไร อ่ะเป็นคำจากภาษา อังกฤษอ่ะถูกต้อง ทำเองตอบเองไปเลยเนาะเก๋ๆอ่ะต่อมาสไลด์ต่อไป ริวอิจิซูชิ อ่าริวอิจิซูชิมีคำทับศัพท์ เนาะมีคำทับศัพท์ภาษาญี่ปุ่น ชัดเจนมากส่วนใหญ่คำภาษาญี่ปุ่นก็จะมาจากอาหารเนาะที่เรากินกัน ต่อไปอ่าซอเค็มแต่ดีมีเมียอ่ะแต่เมียพี่ดีดีแต่เค็มอ้าว อะไรดีอะไรดีคำไหนดี มีคำว่าซอนะมีคำว่าซอ ซอเค็มแต่ดีคำว่าซอเป็นภาษาอังกฤษเนาะแปลว่าเกลือแปลว่าเค็มก็ได้แล้วแต่ นะ สามสไลด์ที่ผ่านมานักเรียนเห็นอะไรบ้างอ่ะย้อนนิดนึงปุ๊บอ่ามีภาษาอังกฤษ มีภาษาอ่าอันนี้ภาษาอังกฤษอันนี้ภาษาญี่ปุ่น อันนี้ภาษาอังกฤษอีกแล้วเห็นไหมนักเรียนจะเห็นว่า สามสไลด์ที่ผ่านมานักเรียนเห็นการที่เรา เอาภาษาอื่นมาใช้ในภาษาไทย แล้วก็ใช้ในชีวิตประจำวันด้วยนั่นก็แสดงให้เห็นว่ามันเป็นสิ่งที่มีความเกี่ยวข้องกับภาษาไทยของเราแสดงว่าภาษาต่างประเทศมีอิทธิพลต่อภาษาไทยของเราค่อนข้างมาก เนาะอ่ะ ดูอันนี้ต่อ มีคำว่าอะไรบ้างเยอะมากอ่ะมีคำว่าชิวๆชิวๆไม่ใช่คำไทยแท้แน่นอนเนาะแอปเบล พิมพ์ผิดด้วยแอปเบล แชทเฟกชิวๆซ้ำเก๊กแมนอย่างเงี้ยอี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 มาจากอะไรไม่จากมาจากเสียงหัวเราะใช่ไหม มีคำไหนอีกเป็นภาษาต่างประเทศ เจ็ตมอนคืออะไรไม่รู้อันนี้ครูก็ไม่รู้เหมือนกันเจ็ตมอนอ่าแวน อ่ามีสกอย มีแซบอ่ามีแซบแซบอะไรก็ไม่รู้เขียนก็ผิดด้วยใช่ไหม มีคำว่าอะไรอีก เบลโลอ่าปีเตอร์ ออนเอ็ม โหออนเอ็มเก่ามากตั้งแต่สมัยครูเด็กๆออนเอ็มสมัยนี้ไม่เล่นกันแล้วออนเอ็ม เอ็ม เอส เอ็น เนาะ เอ็ม เอส เอ็น อ่าต่อมา เด็กไลน์เอาเด็กไลน์ เด็กแฟด เนาะ Winning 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 อยู่ในเกมใช่ไหมเด็กๆคนที่เล่นเกมก็จะรู้ดี Audition Black Click Back เนาะ คอมชนี่คืออะไรไม่รู้ สมัยไหนก็ไม่รู้อ่ะต่อไป มาเข้าเนื้อหาของเรากันดีกว่าเมื่อกี้ที่ผ่านมาเป็นการเกริ่นมาก่อนเนาะย้อนอีกนิดนึงไหม ภาษาต่างประเทศอ่ะเราเห็นแล้วมี inkjet เนาะมีปริ้นมีริวอิจิมีซูชิภาษาญี่ปุ่นอ่ะภาษาอังกฤษคำว่า salt แล้วก็อีกมากมายที่เข้ามาปะปนในชีวิตประจำวันของเราเนาะอ่ะขึ้นหัวข้อนักเรียนที่มีสมุดหนูจด short note ไปได้เดี๋ยวครูจะเอาสไลด์นี้ไปลงในเพจไว้ให้นะจ๊ะอ่ะอิทธิพลของภาษาต่างประเทศในภาษาไทย การรับคำภาษาต่างประเทศเข้ามาใช้ในภาษาไทยมันทำให้เกิดการเปลี่ยนแปลงต่อการต่อภาษาไทยของเราอย่างไรนักเรียนคิดตาม อย่างแรกเลยคืออะไร เรามีคำมากขึ้นถูกไหมเออเรามีคำมากขึ้น บางอย่างเราทับศัพท์ไปเลยถูกปะเช่นคอมพิวเตอร์อย่างเงี้ยเราทับอ่าเขาทับศัพท์ไปเลยหรือ air condition air conditioner ไม่ใช่ air condition air เราก็เรียกว่า air ไปเลยอย่างเงี้ยนี่ก็คือภาษาต่างประเทศเช่นเดียวกันเนาะอ่ะต่อมา มาดูซิว่าการเปลี่ยนแปลงที่เกิดขึ้นกับภาษาไทยของเราที่เรายืมภาษาต่างประเทศมาใช้เนี่ยมันมีอะไรบ้างดูข้อที่หนึ่ง เรามีคำนะเห็นไหมคำของเรามีพยางค์มากขึ้น พยางค์มากขึ้นยังไงอะดูตัวอย่าง เห็นไหม คำว่าเผด็จเผด็จเป็นคำไทยแท้หรือเปล่า ถ้ามันขึ้นอย่างนี้มันก็ต้องไม่ใช่อยู่แล้วเนาะอ่ะเผด็จไม่ใช่คำไทยแท้เป็นภาษาอะไร ตอบไปด้วยนะตอบไปด้วยนะฟังคลิปแล้วก็ตอบไปด้วยคิดตามไปด้วยเผด็จเป็นคำภาษาเขมร นะต่อไปเสวยเป็นเขมรเหมือนกันกังวลบำเพ็ญถนนพวกนี้เป็นเขมรหมดเลย นะ เพราะฉะนั้นไม่ใช่แค่ภาษาอังกฤษหรือภาษาญี่ปุ่นเท่านั้นละที่เข้ามามีอิทธิพลต่อภาษาไทยของเราเขมรก็เข้ามามีอิทธิพลในการใช้ชีวิตประจำวันของเราบางคำเราไม่รู้ด้วยซ้ำว่าเป็นภาษาเขมรเช่นคำว่าถนนอย่างเงี้ยไม่มีใครรู้เลยเราใช้มาตั้งแต่เด็กๆนะอ่าต่อไป ตะหลิวก๋วยเตี๋ยวเหล้าเต็งเอี้ยมจุน เอี้ยมจุนเอี้ยมจุนเอี้ยมจุนเออเอี้ยมจุน พวกนี้เป็นภาษาจีนทั้งหมด นะเพิ่มภาษาจีนเข้ามาอีกหนึ่งแล้ว ต่อมาคลินิกสนุกเกอร์เน็กไทแคชเชียร์พวกนี้เป็นภาษาอังกฤษที่เขาที่เราเห็นอยู่เป็นประจำปรัชญากรีฑาอัคนีวิทยาพรประเสริฐพวกนี้เป็นภาษาบาลีสันสกฤต นะจ๊ะ เมื่อเรายืมมา อิทธิพลมันส่งผลให้เรามีคำที่มีพยางค์มากขึ้นมีคำมากขึ้นก็ได้มีพยางค์มากขึ้นก็ได้เนาะ เพราะแต่เดิมเราก็ไม่มีใช้เราก็ได้มาจากไอ้พวกนี้แหละ นะจ๊ะอ่ะต่อไป สไลด์ต่อไปวันนี้มีนิดเดียวเรามาเกริ่นนำก่อนเดี๋ยวเราจะต้องไปลงแต่ละภาษาอีกทีหนึ่งว่าแต่ละภาษามีรายละเอียดเป็นอย่างไร เนาะอ่ะ นอกจากนี้ข้อที่สองเมื่อมีการยืมคำภาษาต่างประเทศเข้ามาอิทธิพลที่มันส่งผลต่อภาษาไทยของเราข้อที่สองก็คือมันทำให้เรามีเสียงควบกล้ำมากขึ้น นะมีเสียงควบกล้ำมากขึ้นเช่นคำว่าจันทราเห็นไหมนิทราทรานซิสเตอร์เอนทรานซ์กราบกรานเปรมปรีพวกนี้เป็นคำควบกล้ำทั้งหมดซึ่งจันทรานิทราพวกนี้เป็นคำที่มาจากภาษาบาลีสันสกฤตทรานซิสเตอร์เป็นคำภาษาจากภาษาอังกฤษเอนทรานซ์อังกฤษเห็นไหมกราบกรานเงี้ยเปรมปรีเงี้ยไม่ใช่คำไทยแท้เลยเลยแม้แต่อย่างเดียว เนาะ อ่าตรงนี้หน้าครูบางนิดนึง หน้าครูบางนิดนึงอ่าเห็นแล้วเสียงควบกล้ำมากขึ้น นะอ่าดูสไลด์ต่อไป ตัวสะกดมากขึ้นคำในภาษาไทยเคยสอนไปแล้วว่า คำในภาษาไทยของเราจะมีตัวสะกดที่ตรงตามมาตรา ถูกไหมตัวสะกดตรงตามมาตรานั้นหมายความว่าแม่กดก็สะกดด้วยดอเด็กแม่กลสะกดด้วยนอนหนูแม่กบสะกดด้วยบอใบไม้ ถูกไหม แต่เมื่อเรายืมคำภาษาอื่นเข้ามาใช้มันจะต้องมีตัวสะกดเพิ่มมากขึ้นแน่นอนอ่ะดูตัวอย่างเช่น เห็นไหมคำว่าสุขถ้าเป็นคำไทยแท้ก็เป็นสุขกอไก่แต่นี่มันมีขอไข่เข้ามาด้วยเพราะฉะนั้นไม่ใช่คำไทยแท้แน่นอนนะคำว่าเมฆมีคอระฆังเข้ามาสะกด เช็คคอควายเห็นไหมไม่มีตัวไหนเลยเห็นไหมที่เป็นคำไทยแท้ สักคำเดียวเห็นไหมคำบนสุดแถวบนสุด เห็นไหมภาษาบาลีสันสกฤตมามีก๊อปภาษาอังกฤษปนมาเงี้ยพุทธเพนเพียรศูนย์อ่ะมีบอลภาษาอังกฤษปนมาคุณกุศลรูป โลภกราฟกอล์ฟพวกนี้เป็นภาษาอังกฤษอ่ะอันนี้เป็นบาลีสันสกฤตเห็นไหม พวกนี้เป็นคำที่เรายืมมาทั้งหมดเลยซึ่งมันส่งอิทธิพลต่อภาษาไทยของเราเห็นไหมถ้าเป็นภาษาไทยของเราก็ย้ำอีกทีว่าต้องเป็นตัวสะกดที่ตรงตามมาตราเท่านั้นจึงจะนับเป็นภาษาไทยแท้ แม่กกก็เป็นกอไก่ตัวเดียวอย่างเงี้ยไม่มีคอควายมา ไม่มีอะไรไม่มีคอระฆังมาเหมือนที่เราเห็นในตัวอย่างในสไลด์นี้อ่ะต่อมา มีคำศัพท์มากขึ้นแน่นอนเมื่อเรายืมคำภาษาอื่นมาใช้มันต้องส่งอิทธิพลต่อภาษาไทยของเราโดยการที่เราต้องเพิ่มคำศัพท์มากขึ้นแน่นอน การที่เราเพิ่มคำศัพท์มากขึ้นมันก็ทำให้เราต้องเรียนรู้คำศัพท์มากยิ่งขึ้นถูกไหม ถ้าเรายิ่งจำคำศัพท์ได้ในหัวสมองเรามีคลังคำเยอะมากเท่าไหร่มันก็สามารถเอาไปใช้ในการสื่อสารได้มากขึ้นเท่านั้นยิ่งถ้าใครจะต้องการต้องการที่จะใช้แบบเป็นนักเขียน หรือต้องการที่จะเขียนงานหรือต้องการที่จะเขียนอะไรอะ portfolio ส่งอะไรเงี้ยถ้ายิ่งมีคำศัพท์ที่สวยๆ อยู่ในหัวมากขึ้นเงี้ยเราก็จะสามารถเอาไปทำไม่เรียงประโยคไปสร้างเรียงความไปทำคำนำที่มันสวยงามแล้วก็ น่าสนใจต่อคณะกรรมการที่เขาจะเลือกในการดูพอร์ตของเราได้มากยิ่งขึ้นด้วยใช่ไหมอ่ะดูตัวอย่างเมื่อเรายืมมาแล้วคำศัพท์มันเพิ่มมากขึ้นยังไงบ้างอ่ะเช่น คำศัพท์ที่แปลว่าน้ำ เห็นไหมคำศัพท์ที่แปลว่าน้ำคำที่แปลว่าน้ำในภาษาไทยก็น้ำน้ำก็คือน้ำแต่ถ้าในภาษาอื่นที่เรายืมมาเห็นไหมมีคำว่าอุทกเข้ามาอีกหนึ่งคำ คำว่าวารีอ่ะเกินเกินคำว่าวารีก็แปลว่าน้ำเหมือนกันคงคาสาธรทานชนชโลธรพวกนี้เป็นคำภาษาบาลีสันสกฤตทั้งหมดเลย เห็นไหมซึ่งคำว่าน้ำยังมีความยังมีคำที่ใช้คำแปลว่าน้ำอีกมากมายเนาะอีกมากมาย คำพวกนี้เราเรียกอีกอย่างหนึ่งว่าคำไวยพจน์หรือคำพ้องความหมายเพราะว่ามันมีความหมายเดียวกันแต่ว่าเขียนคนละแบบไม่เหมือนกันต่อมาคำว่าผู้หญิงอย่างเงี้ยผู้หญิงภาษาไทยแท้ๆก็เรียกว่าผู้หญิงเนาะผู้หญิงแค่นั้น แต่เมื่อเรายืมมาใช้มีนงเยาว์มาโพมาเพิ่ม นงครานสตรีกัลยาพวกนี้เป็นคำภาษาบาลีสันสกฤตเห็นไหมส่วนใหญ่ถ้าเป็นคำที่เพิ่มเข้ามาในความหมายเดียวกันก็มักจะเป็นภาษาบาลีสันสกฤตเป็นส่วนมากนะเป็นบาลีสันสกฤตส่วนมากอ่ะทีนี้มาลองดูตัวอย่าง จากที่เราดูมาเมื่อกี้ จากที่เราเรียนมาเมื่อกี้ มาดูตัวอย่างกันซิว่า คำเหล่านี้เราจะเอามาใช้แยกแยะได้หรือไม่ว่าคำไหนเป็นคำยืมจากภาษาต่างประเทศบ้าง นะอ่ะดู ย่อหน้าครูลงไปมันไม่สำคัญและเอาดูตัวอย่าง มาตัวอย่าง อุทยานธรรมชาติวิทยาป่าเต็งรังเฉลิมพระเกียรติเจ็ดสิบสองพรรษาบรมราชินีนาถ มีคำไหนบ้างที่เป็น คำภาษาไทยแท้ ดูซิดูซิให้เวลา ให้เวลากี่นาทีดี สองนาทีก็ได้แล้วเพราะมันง่าย เนาะ อ่ะอุทยานนี่ไม่ใช่แน่นอนแล้วใช่ไหม ธรรมชาติใช่ไหมวิทยา ป่าเอ๊ะหรือป่าใช่ เต็งรังได้หรือเปล่า เฉลิมหรือเปล่า พระเกียรติหรือเปล่าอ่ะเจ็ดสิบสองเจ็ดสิบสองไม่เละไม่เกี่ยวช่างมันเพราะมันเป็นตัวเลขตัดทิ้งไปเลยนะ พรรษาหรือเปล่าบรมราชินีนาถหรือเปล่า อ่าคิดได้แล้วนะอ่าไปดูสไลด์ต่อไป ปึ้ง มาเริ่มที่อุทยานก่อน มีคำมีมีภาพคำอยู่ข้างบนให้นะเอาไว้ดูนะ อุทยานอุทยานเป็นคำไทยแท้หรือเปล่า ดูอ่าไม่ใช่เป็นภาษาสันสกฤต เนาะเป็นภาษาสันสกฤตถ้าเป็นภาษาบาลีจะเป็นคำว่าอุยยานะออ่างสระอุยอยักษ์ยอยักษ์สระอานอหนูเนาะจะไม่ใช่คำว่าอุทยานจะเป็นอุยยานะ ต่อมาวิหน้าครูเล็กไปเนาะ เอาใหม่ไหมหน้าครูต้องใหญ่กว่านี้นิดนึงเออเรามาอยู่ฝั่งนี้เออ นี่ ทำ คำว่าทำ เป็นแหมเฉลยไปแล้วเป็นสันสกฤต อ่า ถ้าเป็นภาษาบาลีจะเขียนยังไง ทอทงมอม้าแล้วก็มอม้าแล้วก็มีจุดตรงมอม้าตรงกลางใช่ไหมหรือเป็นตัวสะกดต่อไปคำว่าชาติ ชาติไม่ใช่ไทยแน่นอนเป็นคำอะไร อ่าบาลีสันสกฤต ต่อมาวิทยา วิทยาเป็นคำอะไรครับ สอนบ่อยมากคำว่าที่วิทยาเนี่ยอ่าวิทยาเป็นคำภาษาสันสกฤตถ้าเป็นบาลีจะเป็นวิชาเนาะวิชาแล้วเราก็ตัดชอช้างออกไปตัวหนึ่งกลายเป็นคำว่าวิชานะอ่าต่อมายังไม่หมด ป่า น่าสนใจใช่ไทยแท้หรือเปล่าก็ไม่รู้ เนาะไทยแท้แน่เลยดูซิใช่ไหมอ่ามีคำภาษาไทย เต็งรังอ่ะเต็งรัง อืมเต็งกับรังเป็นชื่อไม้นะเป็นชื่อไม้เต็งรัง ต่อมาเฉลิมเฮ้ยเฉลิมเป็นคำไทยไม่น่าเชื่อต่อมาคำว่าพระ บาลีสันสกฤตอ่าวระก็ได้แผลงไปมาหากันได้คำว่าพระกับวระนะ ต่อมาเกียรติยังไม่หมดคำยาวมากแค่ป้ายคำเดียวมาเราเจอคำไทยไม่กี่คำเองนะเห็นไหมเพราะว่าเรายืมภาษาต่างประเทศมาเยอะมากอ่าคำว่าเกียรติ เกียรติเขียนแบบนี้ก็ได้ หรือคำว่ากีรติก็ได้หรือคำว่ากิติก็ได้ซึ่งเป็นคำภาษาบาลีสันสกฤตเห็นไหมอ่าถ้าเกียรติตัวนี้ก็คือคำภาษาสันสกฤต ต่อมาพรรษา นะพรรษาแปลว่าฝนก็ได้แปลว่าปีก็ได้ตัวนี้มีความหมายว่าได้สองอย่างเลยทั้งฝนทั้งปีเนาะมีมาเป็นคำภาษา สันสกฤตถ้าเป็นวัสสาจะเป็นภาษาบาลีซึ่งแปลว่าฝนหรือปีเช่นเดียวกันอ่าบรม บรมเป็นอะไร อ่าบาลีสันสกฤต ราชินีเป็นบาลีและนาฏ เป็นอ่าบาลีสันสกฤต หมดหรือยังหมดแล้วอ่าหมดแล้ว ทิ้งทบทวนอีกไหมก่อนที่เราจะไปดูแบบฝึกหัดกันนะอ่าสรุป อิทธิพลของภาษาต่างประเทศในภาษาไทยมันส่งผลให้ภาษาไทยของเรา เกิดขึ้นอยู่สี่อย่างด้วยกันอย่างที่หนึ่งคือคำในภาษาไทยของเรามีพยางค์มากขึ้นเนาะมีพยางค์มากขึ้น พยางค์มากขึ้นยังไง เช่นคำไทยแท้ของเรามักจะมีคำพยางค์เดียวโดดๆใช่ไหมคำว่าอ่าพ่อแม่อย่างเงี้ย พ่อเราก็ไม่ใช่คำว่าพ่อละก็เป็นบิดามีสองพยางค์เพิ่มมากขึ้นใช่ไหมแม่ก็เป็นมารดาอย่างเงี้ยคำอ่ามีมีความมีพยางค์เพิ่มมากขึ้น มีคำควบกล้ำมากยิ่งขึ้นในภาษาไทยของเราเห็นปะภาษาไทยของเราไม่ค่อยเน้นคำควบกล้ำพ่อแม่ก็พ่อแม่พี่น้องก็พี่น้องแต่เมื่อมีการยืมภาษาต่างประเทศเข้ามาส่งอิทธิพลต่อภาษาไทยเราให้มีคำควบกล้ำมากยิ่งขึ้น ต่อมาอันที่สามมีตัวสะกดเพิ่มมากขึ้นตัวสะกดในภาษาไทยเคยบอกไปแล้วนะว่าภาษาไทยของเรามีตัวสะกดที่ตรงตามมาตรากกก็กบกอไก่กดก็กดดอเด็กนะกบก็กบบอใบไม้แต่เมื่อเรายืมภาษาอื่นเข้ามาใช้ตัวเหล่านั้นมันจะต้องมีตัวสะกดเพิ่มมากขึ้นแม่กบก็อาจจะมีพอสำเภาพอพานเพิ่มเข้ามาแม่กดก็อาจจะมีอ่าต้อเต่าเพิ่มเข้ามาได้เห็นไหมแม่กก ที่เราใช้กอไก่ปกติก็จะเป็นคอควายคอละคังเป็นต้นเนาะนอกจากนี้สุดท้ายมันยังทำให้เรามีคำศัพท์เพิ่มมากขึ้นอีกด้วยเห็นไหมนี่คืออิทธิพลของภาษาต่างประเทศที่ส่งผลต่อภาษาไทยของเรานะทีนี้ไปดูแบบฝึกหัดกันแบบฝึกหัดขอให้นักเรียนแต่ละห้องนะแต่ละห้องที่เรียนภาษาไทยกับครูก็คือห้องขี้ทั้งหมดนะห้องขี้ทั้งหมดให้ทำแบบฝึกหัดสามข้อนี้ลงในสมุดเนาะในลงในสมุดไม่ยากง่ายๆเป็นการแสดงความคิดเห็นในสิ่งที่เราเคยพบเจอกันมาในชีวิตประจำวันอ่ะเช่นข้อที่หนึ่งก็ถามว่าทำไมจึงต้องยืมภาษาอื่นมาใช้ในชีวิตประจำวันและถ้าไม่ยืมมาใช้จะส่งผลอย่างไรเออนักเรียนมีความคิดอย่างไรข้อนี้ให้ตอบสักสามบรรทัดเนาะสามบรรทัดต่อมาข้อที่สองถามว่าภาษาไทยมีตัวสะกดเพิ่มมากขึ้นเพราะอิทธิพลของภาษาต่างประเทศจงอธิบายข้อความที่ข้อความนี้เขียนผิดข้อความนี้พร้อมยกตัวอย่างข้อความนี้ก็คือภาษาไทยมีตัวสะกดเพิ่มมากขึ้นเพราะอิทธิพลของภาษาต่างประเทศจริงไหมยังไงเนาะยกตัวอย่างประกอบด้วยเนาะสามบรรทัดเหมือนกันไม่ยาวเอาสั้นๆพอข้อที่สามกินเท่ากับเสวยเดินเท่ากับดำเนินคำนี้มีการเปลี่ยนแปลงที่เกิดจากอิทธิพลของภาษาต่างประเทศอย่างไรข้อนี้ครูยังไม่ได้สอนเออข้อนี้ครูยังไม่ได้สอนแต่ให้นักเรียนหาข้อมูลด้วยตัวเองก่อนก่อนที่เราจะไปเรียนในอีกเรื่องหนึ่งนะในอีกเรื่องหนึ่งซึ่งเป็นเรื่องที่จะต้องเจาะลึกไปแต่ละภาษาว่าแต่ละภาษามีรูปแบบที่เรายืมมาแบบไหนเช่นภาษาเขมรยืมมาอย่างไรภาษาบาลีสันสกฤตยืมมาอย่างไรภาษาอังกฤษลักษณะการยืมเป็นแบบไหนจีนญี่ปุ่นแตกต่างกันอย่างไรเนาะข้อนี้ให้นักเรียนลองหาข้อมูลเพิ่มเติมก่อนแล้วลองทำดูซิก่อนที่เราจะมาศึกษาเพิ่มเติมกันนะอ่ะทีนี้แบบฝึกหัดมีแค่นี้มีสามข้อให้ทำลงในสมุดแล้วเดี๋ยวเปิดเรียนไปแล้วเราค่อยส่งกันเนาะหรือเดี๋ยวค่อยนัดส่งกันแต่ละห้องเรียนอีกทีนึงเนาะวันนี้มีเท่านี้วันนี้มีเท่านี้มีแค่ไม่กี่สไลด์นะเพื่อให้นักเรียนได้ได้ได้ศึกษาเดี๋ยวครูจะเอาสไลด์เนี้ยทั้งหมดเนี้ยไปลงไว้ในเพจให้ด้วยแล้วก็คลิปเนี้ยสามารถดูย้อนหลังได้เผื่อนักเรียนสงสัยข้อไหนจุดไหนเนาะก็สามารถเอาศึกษาเพิ่มเติมได้นะศึกษาเพิ่มเติมได้หรือถ้าใครที่สงสัยแล้วก็ไม่รู้ไม่อยากหาข้อมูลเพิ่มอ่าทักมาส่วนตัวในเพจได้หรือทักมาใน Facebook ครูก็ได้เนาะก็จะพยายามตอบให้พยายามตอบให้นะจ๊ะวันนี้ก็เอาไว้เท่านี้นะเอาไว้เท่านี้แล้วก็เดี๋ยวเรื่องใหม่เดี๋ยวครูจะอัดคลิปเรื่องใหม่ให้แล้วก็จะเอามาลงเดี๋ยวจะมาแจ้งในเพจเนาะจะมาแจ้งในเพจว่าว่าลงเรียบร้อยหรือยังนะจ๊ะโอเคเนาะบ๊ายบายไว้เจอกันใหม่คลิปหน้า